สวัสดีป้าลุง สวัสดีเบิดสุหม่องสุบ่อน หลกกล้ายามมื้อแลง มื้อเช้าบ่ได้หลก ดำมื้อเช้านี่ กล้าเบิด น้ำบ่มี
อันนี้บูธขายของ
ไอ้ห้ามแหลมมาจ้า
เจ้าของกล้อง สบายดีพี่น้อง ขอเป็นตากล้องของน้องดีแทค งัวน้องดีแทคถอนข้าวแล้วทางไหนบ้างเนี่ย
บอกว่า
ป้า งัวปบแล้ว งัวปบแล้ว
ผู้ใดแล่นมาแต่พุ้นนะ
พากันลงมือถอนกล้ายามแลง
โอ้ย
จ้ะ งัวมาถอนให้อยู่ลุ่ม
เอาท้องมา
<laughs> อันนี้ห้องน้องดีแทคเด้อ
สวัสดีค่ะ
โดย เจ้าของเพิ่นฝากไว้ งัวกินข้าวแล้วทางนั้น งัวถอนข้าวเลย
มันคือเดียวเห็นไง
หากะดำ หากะดำมื้อเช้านี่
คือว่าป้าก็เลี้ยวลงไปเบิ่งได้
แม่น สงสัยมันแล่นมาบ่จักว่า สงสัยมันแล่นมาบ่จัก มันเห็นเขียวๆ
ยังบ่ทันได้ซีฮู บ่ทันได้ชน บ่ทันได้ชนเขา
ลงผู้ละ 20 มัด
ผู้ละ 50
ฮอด 20 ก่อนจั่งพักเนาะ
20 คะแนนได้กว่า
บ่คัน
เอาได้เลยน่ะ มัดหนึ่ง
2 4 6 8 10
โอ้ย มัดเดียวก็ยิง
8 20
เนาะ มัดให้เบิ่งเฮ้ย
คันบ่เลือกหญ้านี่อาจสิได้อยู่ สองคนต่อ 50
นั่นแหละ 120
เออ ให้ใหญ่ประมาณนั้น
เออ มื้ออื่นก็ลุยให้ใหญ่คือเก่า ไปได้กินข้าวหลายอยู่บ่ บ่ลงบ่ฮอดซ้ำ
คนน่ะลงบ่ฮอด แต่งัวน่ะฮอดข้าว
งัวฮอดข้าวแต่คนบ่ฮอด มันเห็นคนแล้วมันตื่นก่อน ไปได้เนาะ เขาเจ้าผู้เก็บปลาได้หลายบ่ ปลาอยู่ลุ่ม
เก็บทันเบิด
ได้แกงอยู่เนาะ
ปลา ปลาหยัง
แกงส้มบวบน้อยอยู่คัก
แจ๋วดี แจ๋วดีนะฮะ
แกงแซ่บปลาดุกปลาค่อ
เจ้ามันลงจาก
แน่น้องเจ้าได้ใส่
ปล่อยไปยังดับดี
ปล่อยปลาดุกน้ำ
น่ะ คือไปลองเบิ่ง
เจ้าว่ามันลงจากหนองเฮาบ่จัก
ดำ แรงลงเนาะ
ลงนะ
กูจะกินปลา
ปลาไผ โอ๊ย ปลามันหมดแล้ว เจ้าที่ขี้ดีโพด
อ้าย เฮ็ดจังได๋ล่ะคนนั้น
วาง
บ่าวตา ดีนะที่เจ้าปิดทันก่อน ฉันจ่อยแล่นหาเจ้าแล้ว
ของดีเอาถ่วงเนี่ย ผู้ใดให้ซอจ่อยแล่น
ฮะ ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำไป
ให้เพิ่นเที่ยวกระท่อมซะก่อนนักเขา
ได้มาลกนะแล้วหมอนี่ฮะ
ย่านเจ้าหยามเขาเจ้าหยามนี่บ่ได้เลย
งาม
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นเพิ่นไปบ่ได้ตัวเอง
ไปบ่ได้ก็จะหาเอง จับอยู่เฮือน
อันตราย
พ่อกันอุ้มน้ำน้ำแรงนะ
อุ่มน้ำ
ห้องน้ำ
ที่ข่าวไปเฮ็ดงานในอุ่มน้ำ
โอ้ยเลี้ยงหนูซอยกันแล้วเลี้ยงผู้เดียวก็บ่เห็นเลยซอยกันเลี้ยงหนู
เลยบอกว่าได้ถ่ายเอื้อยเนื้อมันบ่ได้กิน
นั่นบ่
แล้วเอ้ยกินเองเลย
บ่ได้กินเอื้อยก็บ่ได้กินเองเลย
ให้กินซะ
ที่บ่ได้จักโตนี่แหละ
บ่ได้ยักโต
ที่ได้แต่กันบ่ได้โต
มันแหละก็มากล้างาม
เราได้มัดหนึ่ง
เอาสู่บัดกลางเต็นท์เพื่อนห่มแกะเอาออกเอาออก
เอาไปออกได้มันห่อนไว้
ยิ้มเลี้ยวแบบนี้เลยได้ยิน โตบ่ได้ปลูก
โอ้ยหอม
งัวน้อยงัวน้อยบ่มีเสือก
บ้ากูเรียกเบิ่งมันบ่เป็นงัวน้อยนะ
งัวน้อย
ว่าใหญ่ตัวหนึ่ง
งัวน้อย
เจ้าไปแนมหน่อยได้
ว่าใหญ่
ผูกไปแล้วงัวใหญ่ตัวหนึ่งมันบ่มีเสือก มันบ่ให้จับมันแฮ
โตเนาะดำเนาะ หยุดลงเลยสอง
มันลงไปกินเลยสองยังตัวหนึ่งก็อยู่ขั้นยางกลางคัน
ดำ
ทีแรกถ้าสองพัน
เซ็ตเรามาแล้วเซ็ตเซ็ต
ภาพผูกมันไว้เดี๋ยวนี้
ดำเผาเฮ็ดเรามาแล้วนั่นเผาเฮ็ดเผาเฮ็ดเผาเฮ็ด
ว้าหายาวกว่านี้น้อยหนึ่งพอดียมค่ะ
เฮาก็ว่าอยู่
ปวดปวดปวดแล้วเนาะ
โอ้ยหัวมันหัว
ว้ายมันด้ามแต่สิหัวกูมักเลยหัวเสียซอ
หัวเขาใส่เหาะมาใหม่
ไปเจ้าว่าอยู่ไก่เนาะ
ไอ้ด้าม
มันมือตา
สองถุง
สามถุง
สาม
ตอนนี้
อีห้าจ้อยมันใส่เบิร์ดเลยทองสิทองทองถือมานำหลัง
พอสิได้
ว่ามันจังบอก
นี่
จ้อยปนห้องนู้น
ฉากทหารภาคีจอ
ห้องนู้นพอดี
พอดีหุ่นยนต์
เอาซีตัวละบ่ลงก็ยัง
มาลงมาลง
พอดีเลยสั่น
สีกัดนะมันดีแล้วถ้าไปย้อมสีกัดแล้วไปย้อมสีลงน่ะ
มัดไว้เด้อ
มันหลอนนะบ้าตาไปตามา
มัดไผมัดมันได้
ผมเสียผมเลย
บ่ได้คนละ50มัดบ่ให้ขึ้นเด็ดขาด น้องดำแล้วสิบ่ได้จักมัดเลยนี่นะ เนาะ
แม่เราบ่ใส่ครีมนวด
ฉันมีค่ะ
บอกกันแล้วบ่ใส่มันจะบ่
กูไปทางใหม่เลยเด้อ ลบหน้าลบหน้า
ยังบ่ทันได้พอเท่าไหร่ซ้ำมา
มันใส่ห้องป้านั่นจนเบิด
นี่
บอกว่ามันใส่เถื่อเดียวแล้วมันป้ามันใส่บ่นี่เลือกแต่อันกล่อง
นกก็ใส่
ครีมนวดอันน้ำมะพร้าวนะ
กูสินั่งแล้วแต่บัดนี้สู
หอมได้ป่ะแม่นะ
จะขวดเท่าใดบ่ ขวดเท่าใด
ตอนนั้นซื้อมา15เดี๋ยวนี้16ก็ยังเหลือ20
กล่องน้อย
ที่แท้หากระซื้อมาบ่พอสิไปออน บัดอีดำไปซื้อ20
ซื้ออยู่ไสนี่มัน
เดี๋ยวซื้อเพิ่มตะกี้ซื้อ 8,000 เดี๋ยวนี้20 โลหนึ่งอะถุงหนึ่งอะ20
คือว่าสิเมื่อเอาแนวแม่คนหมูอยู่
หกเครื่องนะ
เอามาไปใส่ด้วยเด้อ
มันขึ้นแต่เงินขึ้นแต่มันบ่ลงเลย
ฮะ ว้ายดำหัว
เจ้าอย่ามาอยู่ใกล้
ไอ้ดำเจ้ากระเบิกหมู่เมืองพัวไหนวะ
จับเจ้าก็สิจับเสียคอยเอา
ลกอลอดอลอดไป
โอ้ยแต่
ลก
ได้
โม่มันเตะเซโม
ขอโทษนะพี่น้อง
แล้วจอย
ไปหาเปิดก้นใส่กล้องเขาเริ่มมันสิติดเหลือง
มันกับปั้นดักแด้อยู่ในตองอะไรดักแด้ดักแด้
ดำเว้ย ที่พร้อมใจตาย
บาปแล้วกู
เอาเด้อถ้าแม่ได้50มันจะเมื่อโลก
ได้
นั่นก็ได้มัดหนึ่ง
มืดมือเลย
คาดว่า
ไปหาลง ไปหาลงก็มาเสียงก็ตอก
อ่ะต่อไปมาพร้อม
โอ้ยเผื่อจะห่อนไปนอนอยู่ผมก็บ้า
เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเจอ ยากข้าวก็เข้ากัน
ตอกเจ้ามายังตามเป็นเขา
กินสิ่งกระเทย
ก็มีอยู่หั่นแหละอันนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะ
มาแต่เน็ตนั่นจะ
สวัสดีจ้ะพี่น้องค่ะกระเทยนางนกกา
สบายดีพี่น้อง
กระเทยคุ้ย
ซ้ำก็เป็นบูธขายของกระเป๋าหอยยาง
ผู้ใด
คันแม่นหายผ้ากระเป๋าผู้ใดอยากพายกระเป๋าตัวใด
ให้พายตัวสีเขียว
เยอะ ฉัน
นี่นี่สิบแดงๆนะสิบแดงๆทงขวายี่สิบแดง
ไม่เอาค่ะ
อีจอยมันเลือกเป็นว่ะ
อย่านะ
อีเวนอันนี้
ตอนนั้นเพิ่งเบิกเงินมาเมื่อวานนี่50,000
เฮ้ยควายจิกกาแข
อีนาวมึง
แดงๆนะ
มึงไปถอนใหม่กับบอกสะทอน
บ่สิดำอยู่มื้ออื่นนี่
เอา กะอันนี้เด้
หลกกล้าได้
กะหลกนี่เด้
หรือหลกกล้าเบิดมื้
อ น้ำกะสูบไว้แล้วเด้
เอา สิไปสวรรค์มื้อใดซะ
ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวฝนตกก็ดำนาต่อแล้ว
อย่าดำนา
เด้
แล้วดำนาก็เคยจังบ่แห้วเอาเอ้ย
มันจั่งอันนั้นเนาะ มันจั่งเล่นเต็มที่เนาะ
จังเล่นได้เต็มที่
ไปแหละ ห่วงหน้าพะวงวังล่ะ กูบ่จักปานใดนะกู
ไปเป็นเดือนก็ไปแล้ว ดำนาแล้ว
อย่ามานะ
มีแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เอื้อย ข้าวสู้ฮักบ่มาเนาะ อยู่ต่ออีก
บ่เซิน ยามแลงกูบ่กินเลย กูสิเหยียบแตก
เงินในกระเป๋ามีไหม
มื้อเช้านี่จะมาเป็นหยัง
ฮะ
โอ้ย
มื้อเช้านี่จะมาเป็นหยัง
มันหิวข้าว
มื้อเช้านี่ได้
ค่ะ
ได้ดับอันนี้เนาะ
หิวซาค่ะ
สามคนที่หนึ่งก็เอาลูก
แล้วเจ้าบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
คุณอ้าว มันบ่ได้มื้อวานนี่มันก็เลยเครียด อันนี้นั่น
แล้วมันสี
โทรมาเด้อ มื้อแลงเด้
ให้เอื้อยสีอยู่มั้ง เออ มื้อแลงกันนำมารถมื้อแลง
ผัวบักหลวงบักหลายมาให้เอื้อยสี มาให้เอื้อยสี โพดโพเด้อ
เดี๋ยวมึงสีเจ้าขาดเด้
ลก ลก โอ้ย มืดฝนมาเลย
ลงมาให้แน่
แต่ว่าขาดหมดจ้าว่าซั่น สูบน้ำมาแล้วแหละ
เอาจูบขึ้นพาย
จูบขึ้นพายเนี่ยเหรอเนี่ย
น้ำบกแล้วอยู่ห้วยนะ มีปลาอยู่
โอ้ย อึดอยู่
มีลุง
ปลาซิวบ่
ปลาดุกปลาหยัง
มีเบิด